พี่ตอนสามารถทำได้ไงที่แบบว่าขายด้วยราคา100 บาทในห้างได้
ก็เจอปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าห้างเนี่ย fixed cost ก็จะเยอะกว่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ fixed cost มันเท่าเดิมแต่รายได้มันมากขึ้น
แสดงว่าจะไม่ถูกปรับขึ้นไหมอะหรือถ้ามันปรับขึ้นทำไงปรับลงดีใจวันดีคืนดียืดแบบว่าปรับราคาขึ้นนะครับโอ้โหช็อกเลย
<laughs> ใช่ ครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่แบรนด์ยืดเปล่าสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะคะนอกจากจะมาหาซื้อเสื้อยืดแล้วเนี่ยจะมีนัดกับพี่ตอนด้วยจะมาคุยกันว่าแบรนด์ยืดเปล่าเนี่ยทำยังไงที่เริ่มต้นจากการรับเสื้อยืดเนี่ยไปขายที่ตลาดกลายมาเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ตอนนี้เนี่ยมีเกือบ50 สาขาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันตั้งแต่ว่าทำไมต้องเป็นเสื้อยืดแล้วทำยังไงสื่อสารออกไปยังไงว่าเนี่ยเสื้อยืดของเราเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นนะที่สำคัญค่ะอนาคตของแบรนด์ยืดเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว test ให้ดูด้วยว่าอะที่บอกว่าเนี่ยโคตรยืดโคตรนุ่มมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราเจอกับพี่ตอนกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเยือนถึงถิ่นสาขาใหญ่มากๆเสื้อผ้าเยอะมากเลยวันนี้อยากรบกวนพี่ตอนนิดนึงพาจ๋าเดินดูเสื้อผ้าหลายๆแบบด้วยที่สำคัญอยากชวนพี่ตอนพูดคุยค่ะเรื่องเกี่ยวกับตัวธุรกิจยืดเปล่า
ครับ ครับ ได้เลยครับ
เริ่มคำถามแรกเลยดีไหมคะ basic เลยค่ะทำไมต้องเป็นเสื้อยืดเปล่าแล้วตอนนั้นเรารู้ได้ไงว่าผ้าเราจะต้องเป็นแบบนี้เราจะทรงแบบนี้เรา set concept ไปเลย
มันไม่ได้รู้หรอกคือตอนแรกมันลองผิดลองถูกมาเยอะย้อนกลับไปสมัยจตุจักรนะครับคือยังตอนนั้นยังไม่ใช่แบรนด์ยืดเปล่ามันขายเสื้อแล้วก็เอาผ้าสต็อกมาทำอะไรเงี้ยขายมา2
ค่ะ
ปี pattern อะไรเงี้ยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยจนสุดท้ายแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจ product เราแล้วเราก็เลยแบบมา rebrand ชื่อแบรนด์ยืดเปล่า
แสดงว่าเป็นช่วง2 ปีที่คือพี่ตอนอะลองเองด้วยซ้ำคือ test ผ้ามาเลยว่าแกเอ้ยมั่นใจแล้ว2
ครับ
ปีเนี้ยเนื้อผ้าเนี้ยทำคอนเซ็ปต์เสื้อยืดสี่พื้นเนี่ยมันไปได้แน่ๆจ๋าอยากรู้ว่าย้อนกลับไปตอนนั้นคือแสดงว่าพี่ตอนไม่ได้เริ่มโดยการเข้าสาขาในห้างเนาะเมื่อกี้พี่ตอนพูดถึงจตุจักรราคาตอนนั้นกับราคาตอนเนี้ยมันต่างกันไหมพี่ตอนจริงๆราคาขายที่พี่ตอนขาย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวละ100เนี่ยครับถ้าเป็นตัวละ100เนี่ยคือขายเหมือนกันเท่ากันเลย
อ๋อเหรอราคาไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ครับ อันนี้คือ product กลุ่มแรกที่ขายที่จตุจักร
พี่ตอนสามารถทำได้ไงที่แบบว่าขายด้วยราคา100 บาทในห้างได้
เราขายที่จตุจักรเป็นหลักอยู่แล้วแล้วขาย100แล้วเราขายที่ออนไลน์แล้วก็ขาย100เหมือนกันทีนี้พอเราขายที่ห้างเนี่ยเราก็มองว่าเขาเรียกอะไรสิ่งที่ลูกค้าควรได้รับควรจะเหมือนกันแต่พอเวลาขายจริงๆก็เจอปัญหาเหมือนกันเพราะว่าห้างเนี่ย fixed cost ก็จะเยอะกว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ fixed cost มันเท่าเดิมแต่รายได้มันมากขึ้นก็คือขายให้มันมากขึ้น
ขายมันใหญ่ไม่ได้เยอะ
แค่นั้นเลยใช่ครับ
ตอนที่เราอยู่ในจตุจักรหรือว่าขายออนไลน์มาเนี่ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกับเราอยู่บนห้างไหมคะเราเซตภาพกลุ่มลูกค้าเราว่ายังไงตั้งแต่ตอนแรกอะพี่ตอน
โอ้คือตอนแรกมันคนละเรื่องเลยกลุ่มลูกค้านี่คนละแบบเลยฮะเพราะว่าตอนผมอยู่จตุจักรเนี่ยหลักๆก็จะเป็นวัยรุ่นจ๋าๆเลยต่างชาติก็มีบ้างนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นกลุ่มเสื้อยืดเนี่ยจะมีต่างชาติบ้างนิดหน่อยแต่พอมาห้างเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มFamily
หรอ
ก็จะเยอะกลุ่มทำงานอะไรก็จะเยอะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันไหลไปตาม location นะฮะตามที่เราขาย
เรากลายเป็นว่าพอจากกลุ่มลูกค้าที่เราว่าเป็นวัยรุ่น
ครับ
พอกลุ่มลูกค้ากว้างขึ้นอยู่ในห้างแล้วพี่ตอนทำยังไงอะคะ
ก็เก็บ feedback จากลูกค้าแหละเก็บ feedback ก็ง่ายๆเลยพนักงานลูกค้า เริ่ม request อะไรกับพนักงานบ่อยๆ เราก็โอเคอ่ะสาขาพูดคล้ายๆเหมือนกันหมด แล้วก็ลอง test product ทำมาดูทำแบบ MVP อย่างเงี้ยลอง test ดูว่าโอเคตัวเนี้ยเป็นไงลูกค้า launch ออกมาแล้วลูกค้าชอบไหมลูกค้าชอบเราก็ทำพัฒนาต่อ
แสดงว่าอันเนี้ยถูก test มาแต่ไหนแต่ไร
ใช่
ตั้งแต่กี่ปีหุยต้องเท่าไหร่แล้วล่ะ
2 ปีกว่าครับ
และณปัจจุบันก็ยังอยู่ได้มาตลอด
ใช่ ใช่ครับ จริง ๆ ไม่เรียกว่า test ด้วยเขาเรียกว่าขายแล้วมันขายดีพอขายดีแล้วเราก็รู้ว่าเออตัวเนี้ยมันควรจะนำเสนอให้คนอื่นรู้จักมากขึ้น
คือของมันดีแกต้องมีคนเห็นเยอะขึ้นกว่านี้
ครับใช่ครับ
จะเห็นว่ามันมีผ้าหลายแบบมากๆเลยพี่ตอนให้พี่ตอนพาไล่ดูได้ไหมอ่ะ
ครับ ได้ครับ
อย่างอันนี้ที่เราบอกมันก็จะเป็นผ้าแบบหนึ่ง
ใช่ครับ คือด้วยโครงสร้างผ้าเนี่ย ถ้าหนาตัวนี้มันจะร้อนหน่อย เราเลยต้องทำให้มันบางเขาเรียกอะไรมันก็จะจับกลุ่มคนที่ใส่เสื้อตัวเดียวอะครับ แต่ว่าตัวนี้
ก็คือแล้วแต่สี
การย้อมมันอาจจะน้อยกว่า มันก็อาจจะแบบเขาเรียก
ค่ะ
finishing มามันจะนุ่มกว่า
อ๋อแต่จริงๆเป็นผ้าเดียวกันแต่ว่าอยู่ที่การย้อมทำให้สุดท้าย finishing ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ อย่างอันนี้
อันนี้เป็นเสื้อเป็น
ก็จะเริ่ม
collab ครับ
เนื้อผ้าก็จะไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
หนากว่าเนาะ
หนากว่ากลุ่มนี้จริงๆ เราจับกลุ่มพวกวัยรุ่นวัยรุ่นจริงๆ ชอบพวกผ้าหนาๆแบบอยู่ทรง
มีทรงหน่อย
ใช่เหมือนคุณจ๋าวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ้ย พูดไป <laughs> ตรงนู้นก็คือจะเป็นจริงๆจะมีตัวนี้ด้วยโคตรนุ่มซึ่งนุ่มมาก
อ่าใช่ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็น Product Hero เขาเรียกเป็น Product Hero ใหม่ หลังจากตัวละร้อยด้วยกัน เราก็อยากพัฒนา Product ที่plain ๆเนี่ยแล้วก็ใส่ง่ายราคาไม่แรง แล้วก็ขยับมาเป็นตัวนี้ตัวข้นนุ่มอะครับ อันนี้เราก็ตั้งราคาแบบแค่150เท่านั้น
ราคาดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยคือใช้เองเป็นผู้บริโภคตัวจริงเราใส่สู้ทำไมมันนุ่มจังวะแต่ด้วยราคา150
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งไอ้คำว่าโคตรนุ่มอะค่ะจริงๆแล้วมันยืดไหมใส่ไปเรื่อยมันยืดไหม
ตัว นี้มันยืดนะครับ แต่ว่าไม่ย้วย ใช่
ตามคอนเซปต์คือ
ตามคอนเซปต์เลยยืดแต่ไม่ย้วย
นุ่มยืดแต่ไม่ย้วย
ใช่ครับ คอนเซปต์หลักเราเลยก็คือเป็น cotton ที่ผสมกับโพลีเอสเตอร์แล้วก็เน้นเรื่องของแบบไม่ย้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ อืม
แต่อย่างเงี้ยสมมติบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีโครงสร้างในเรื่องของโพลีเอสเตอร์เยอะหน่อยเราต้องปรับให้มันบาง
อืม
แล้วก็คือให้มันใส่แล้วมันสบาย เพราะว่าจริงๆ ข้อเสียโพลีเอสเตอร์คือมันใส่แล้วมันจะร้อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างถ้าเป็นตัวแพงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ปรับโครงสร้างให้มันหนาผ้าหนาอยู่ทรงแต่ใส่สบายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือพยายามปรับให้ได้เยอะที่สุดเพื่อแบบว่าให้ตรงวัตถุประสงค์ของแบบว่าลูกค้ากลุ่มนั้นๆเนาะ
ครับ ตัวคอนเซปต์แบรนด์แล้วก็
ตรงคอนเซปต์แบรนด์ด้วย
ใช่ครับ
มีสิ่งที่จ๋าชอบมากในร้านนี้ <laughs> การ
ครับ
collab กับแบรนด์ต่างๆพี่ต้นกับแบบกับเขาเรียกว่าอะไรเซ
ครับ นี่มูทู
เลบน้องมูทู
ครับ
น่ารักมาก
ใช่ตัวนี้ก็ขายดีมากฮะตอนที่เรา launch มาแรก
น่ารักมากเลยคือแล้วเราเลือกยังไงอ่ะพี่ตอนว่าเราจะไป collab กับแบบว่าเซเลบคนไหนหรือศิลปินคนไหนอย่างอันนี้ของจ๋าก็เป็นศิลปินเนาะถูกไหมคะ
ๆใช่ครับ
ศิลปินไทยใช่ไหมคะ
คุณพลอยใช่ครับ
เราเลือกยังไงอ่ะพี่ตอนว่าเราจะไป
พลอยโซซิเลียส
collab กับใครบ้าง
ก็จริงๆ หลักๆทีมเลือกมา แต่ว่า objective ของโปรเจกต์ก่อนเลยกัน จริงๆ เราชื่อว่า
อืม
YXZ นะครับ
YXZ
YXZ
ตามนี้
ใช่ตามนี้ครับ YXZ Collaboration ก็คือเราเป็นการ collab ที่เน้นตั้งแต่ศิลปินตัวเล็กๆ แล้วก็ยันแบบตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็น
อืม
part แรก part แรกเราก็จะจับกลุ่มพวกศิลปินที่ตัวเล็กอะครับ
อืม
ใช่ส่วนตัวเองอะผมก็มาจากแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเราขายมาจากแบบว่าไม่มีต้นทุนมาก
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากส่งเสริมในคุณค่าอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับถามว่ายืดเปล่ามี power ในการจะแบบไป licensing แบบใหญ่ๆเลยไหมก็ผมว่าก็น่าจะมีแล้วนะอาจจะซื้อ licensing ใหญ่ๆได้แต่เรายังมองว่าเฮ้ยอันนั้นมันไม่ใช่แบบ
อืม
core value ของเราอะเราก็เลยมาเน้นในกลุ่มนี้ฮะแต่ถามว่าวันข้างหน้าอาจจะมีไหมน่าจะมีแหละแต่ว่าปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่า80%เนี่ยเราจะโฟกัสในกลุ่มพวกนี้ครับ
อืม เออ แต่ว่าศิลปิน happy เนาะพอสมมติว่าเขาเดินเดินอยู่แล้วเห็นแบบเฮ้ยคนใส่ยืดเปล่าแล้วแบบเป็น
ครับ ครับ
X ไลน์เราอะมันเจ๋งเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็นอกเหนือจาก YXZ เนี่ยเรามีอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ CSR ครับ Art of Diversity ก็คือเน้นเรื่องของความหลากหลายของกลุ่มนะฮะเราก็มีไป
ค่ะ อืม อือหือ
collab ประมาณ 6 กลุ่ม แล้วเราก็แบ่งรายได้ 10%
อืม
ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับก็คือแบ่งกลับไปกลุ่มพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยครับตัว
ค่ะ
ลายนี้ก็เป็นกลุ่มศิลปิน
อ่า
ที่เราแบบมีไปเป็น partner กัน
ค่ะ
แล้วก็เราอยากจะขับเคลื่อนอะไรกลุ่มพวกศิลปินเงี้ยก็เลย collab กันแล้วก็แบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง
อืม โอ
ใช่แต่นี่พิเศษนะอันนี้คือเราทำโครงการภายในองค์กรเขาเรียกเยียวยาเรื่อง
้
mental health
อ่า
แล้วเราก็เลยแบบว่าร่วมประกวดกันว่าโอเคถ้าใคร
ออกแบบเนี่ยคะ
ออกแบบแล้วเราก็จะให้รางวัล
โอ้แสดงว่านี่เป็นคนในออกแบบเหรอ
สุดท้าย ใช่อันนี้คนในออกแบบพนักงานที่ศรีราชา
โอ้ ยสวยมากเลย
ใช่ครับอย่างนี้ก็จะเป็นน้องๆแบบ
ว้าว
แสนแสบครับกลุ่มที่อยู่ใน สลัมคลองเตย
อืม
ตัว Head CSR เนี่ยเขาก็ไปเห็นตรงนั้นแล้วก็คืออยากจะเข้าไปพัฒนา
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยไปร่วมกับศิลปินที่มาวาดมาออกแบบลายให้
นี่สวยมากเลยอ่ะคือแสดงว่าไม่ได้แปลว่าการที่เราจะไป
ครับ
collab เนี่ยจะต้องเป็นศิลปินเท่านั้นพี่ตอนใช่ไหม่คือจริงๆเป็นกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะผลักดันเขาออกมา
ใช ถูกครับใช่อย่างนี้เองครับเป็นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่นครนายกคอลเลคชันนี้ก็ขายดีแล้วก็ มอบ 10% ให้กับเขาไปบูรณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่พวกสิ่งปลูกสร้าง
ภูมิใจเนาะพี่ตอนแบบเป็นเจ้าของแบรนด์มันดีใจเนาะมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อแค่แบรนด์ของเราอะแต่มันกลายเป็นการกระจายอะไรออกไปเป็นกระบอกเสียง
ครับ ครับ
คราวนี้เรากลับมาภาพใหญ่มากขึ้นค่ะพี่ตอนย้อนกลับมาเลยจ้ะว่าเป็นอีกคำถามหนึ่งที่คนคาใจก็คือทำไมเอ่ยทำไมจะต้องชื่อว่ายืดเปล่า
ครับ ครับ อ๋อยืดเปล่า
ทำไมแบรนด์ถึงว่าชื่อยืดเปล่า
เมื่อกี้ลืมเล่าตั้งแต่ต้นก็คือผมขายที่จตุจักรอะ
ค่ะ อืม
ผมใช้ชื่อแบรนด์ชื่อหนึ่งแล้วกันแล้วก็มันจำยากแล้วก็เราก็กำลังคิดว่าจะ
อืม
rebrand ยังไงดีทีเนี้ยผมขายตัวหนึ่งคือบ็อกเซอร์ลูกค้าชอบพูดกันเวลาเขาผ่านหน้าร้านเงี้ยมากับแฟนเขาบอกว่าเฮ้ยเธอเอาบ็อกปะเอาบ็อกปะอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคำพูดเลยเอาตัวนี้ไปจดชื่อแบรนด์บ็อกเซอร์บ็อกปะพอนอนคิดนั่งคิดไปเรื่อยเราไม่ตั้งชื่อแบรนด์เสื้อยืดว่าให้มันจำง่ายเหมือนบ็อกป้าบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเป็นชื่อยืดเปล่าวันแรกเนี่ย
อืม อ่า ก็เลยชื่อว่า
ไม่มีคนเชื่อเลยนะถามแฟนถามน้องถามทีมงานบอกดูจากหน้าตาเรารู้ว่าเขาไม่เห็นด้วย ตอนนั้นที่เราขายที่จตุจักรเราขายที่ออนไลน์เนี่ยกลุ่มลูกค้าเราอินเรา get เลยกับพวกนี้แล้วเรามองว่ากลุ่มนี้แหละที่จะเข้าใจเราได้ง่ายเพราะเราคิดว่าลูกค้าจริงๆเราคือนักศึกษา first job อยู่แล้วการสื่อสารเนี่ยมันควรจะไม่ยากแล้วก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์กับชื่อสโลแกน
แต่จริงๆแล้วพี่ตอนคือเข้าใจลูกค้าจริงๆอ่ะเพราะเราทำมาเราขายเราใช่เราขายเองแล้ว
เราขายเองใช่ เมื่อก่อนผมขายเองเลยผมเป็นพ่อค้านี่แหละ
เราก็เลยแบบสนิทเหมือนสนิทกับลูกค้าไปแล้วว่าอ๋อแกเป็นแบบนี้จะคุยกับแกแกต้องคุยแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยมันก็เลยทุกอย่างมันเลยชัดค่ะแต่รู้สึกว่ายืดเปล่าที่คำที่ดูง่ายอ่ะมันเลยดูชัดขึ้นแล้วทุกคนจำได้มากขึ้น คนเชื่อไหมคะว่ายืดเปล่าของเราเนี่ยมันยืดแต่ไม่ย้วยเราจะมายืดให้เขาดูมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องถ้าเราย้อนไปตอนแรกเลยก็มีปัญหาในเรื่องการสื่อสารเหมือนกัน ยิง ad เองอะไรเองลูกค้าก็ยังไม่ค่อยซื้อแบบขายไม่ค่อยติดเท่าไหร่เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วสื่อสารแบบนี้ product มัน plain อยู่แล้วเราต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารใหม่ทำไงให้ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันไม่ย้วยจริงๆก็เลยบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็เลยบอกว่ามาทำแบบฟาดเสื้อโชว์ตอนสมัยนั้นนะฮะเอารถมาเหยียบทับโชว์หรืออะไรเงี้ยฮะในช่วงนั้นก็เป็นการสื่อสารแบบว่าง่ายๆแต่ว่า effective มากๆเลยฮะก็คือแบบไวรัลก็หลายแสนวิวอยู่แบบออร์แกนิกเลยนะฮะก็เลยว่าต้องสื่อสารยังไงให้ลูกค้าแบบหยุดดูแล้วก็คือให้มันแปลกใหม่ตั้งแต่นั้นมาตัวนั้นเลยเป็นแก่นในการสื่อสารว่าเฮ้ยเราต้องแบบมีลูกเล่นในการสื่อสารหรือคุยแบบไม่ทางการมากกับลูกค้า
แสดงว่าอันนี้เป็นแบบว่าเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงพรีเซนเตอร์คือแน็กชาลีป่ะคะเกี่ยวไหม
ใช่ครับใช่เพราะว่าตอนนั้นเราช่วงนั้นคุณแน็กเขากำลังมาเราเห็น character คุณแน็กว่าตอนนั้นเขา real ๆบ้านๆเลยแล้วก็คนเข้าใจง่ายแบบ friendly เราก็เลยเฮ้ยนี่แหละต้องดึงมาให้ได้สุดท้ายเราก็เริ่มโปรโมทเรื่อยๆจนแบบมีคุณแน็กเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็ให้คุณแน็กโปรโมทไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยกลายเป็นว่าขายดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ สาขานั้นก็ทำให้ลูกค้าเข้าไปมากขึ้น
เราทำคอนเทนต์ที่มันเข้าใจง่ายสื่อสารตรงๆหาพรีเซนเตอร์ที่มันแบบชัดเจนคือตรงกับคอนเซปต์เนาะ
ครับ ใช่ real ๆ character ชัดเจนครับ
กลายเป็นว่าภาพเราชัดขึ้นมาเลยแล้วคนก็รู้จักเราเยอะขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นชัดเจน
ครับ ใช่ครับคือจริงๆผมว่ามันอาจจะด้วยตัวตนเราเป็นอย่างนั้นด้วยมันก็เลย move ไปทางนั้นเราก็แบบบ้านๆ real ๆเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับการทำงานเรามันเหมือนตอกย้ำวิธีคิดเราเราก็เอาพวกนี้มันเป็นหลักคิดในการทำงาน
อุ๊ยอันนี้ดีจังในการทำงานตอกย้ำวิธีคิด
ครับ ครับ
ของเราดีมากๆเลยค่ะจะอยากรู้เพิ่มอีกเรื่องนึงพี่ตอนคือถ้าสมมติเราขายแต่เสื้อยืดเฉยๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคมายืดเปล่าจะเจอแต่เสื้อยืด
ครับ
มันเลยเป็นเหตุผลที่เราต้องขยับดีไซน์
พัฒนา product ใหม่ๆใช่
ตอนนี้มีดีไซน์เยอะมากกว่าแค่เสื้อยืดเฉยๆเยอะไหมคะ
ใช่ครับเราก็มีพวกกลุ่มนะฮะที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ก็เรื่องของโปโล ก็คือตามลูกค้า request อะครับ customer centric สมมติว่าลูกค้าเขา
อ๋อ
รักและอินในแบรนด์เราอย่างเงี้ยแต่เขาอยากให้เราพัฒนา product เนี้ยเพื่อเขาอะไรเงี้ยเราก็แบบพอเราเก็บ requirement ลูกค้ามาหลายๆสาขา 10-20 สาขาเรามันเห็นค่อนข้างเห็น pattern ที่มันเหมือนกัน
อือฮึ
เราก็มั่นใจแล้วเวลาเราทำ product มาอย่างเงี้ยไม่ fail แน่ๆอย่างเราใช้เขาไม่ย้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าคำว่าไม่ย้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากเสื้อยืดเราก็เลยทำให้เราพัฒนา product ต่อไปได้
มีป้ายลดราคา ตรงนี้ลดไปเลย
นี่ลดเยอะเลย
เรามันแบบเนี้ย200มันลดเยอะมากนะคะจาก
ครับ ใช่ครับ
390เหลือ 190 ถ้าเป็นจ๋าเข้ามาซื้อหรือยิ่งเคยซื้อแบรนด์ยืดเปล่าอยู่แล้วว่าจ๋าก็จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงปรับลดวะแล้ววันหนึ่งจะปรับขึ้นปะนี่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
ครับ อ๋อ โอเค
อยากรู้
เล่าย้อนไปเลยฮะคือผมมาเกิดปัญหาช่วงหนึ่งคือช่วงโควิด supply มันเยอะเกินแล้วค่าผ้ามันก็ drop ใช่ไหมแต่ช่วงที่มันกลับมาเปิดตลาดเนี่ย
ค่ะ
supply มันขาดเพราะว่าคนก็ไปแห่กันซื้อ แล้วก็ค่าผ้ามันก็เลยสูงขึ้นมันปรับตัวต้นทุนขึ้นมาเนี่ยขึ้นมา 30-40% เลยนะเราก็เลยพัฒนา product ใหม่ๆแต่เราไม่ได้ขึ้นราคาลูกค้านะ เราพัฒนา product ใหม่ที่มีราคาสูงขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่สูงขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็มาถัวเฉลี่ยเอาบริหารแบบต้นทุนได้แต่พอเวลาระยะเวลาผ่านมาเนี่ยที่ product หลายๆตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลักยึดหรือหลักคิดที่เราทำนี่หว่าเราก็เลยแบบนั่งคุยกับทีม
เราขอลดราคาลงดีกว่า
ปรับเลยปรับประมาณ 70% ของทั้งร้านเลยครับ
แสดงว่าเซ็ตพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นโปโลเอยหรือว่าอะไรก็ตามที่ปรับราคาลงอะพี่ตอน
ครับ
จะไม่ถูกปรับขึ้นไหมอะหรือถ้ามันปรับขึ้นทำไงถ้าสมมติต้นทุนมัน
ถ้าเกิดวิกฤตใหม่ใช่ไหม
ใช่ต้นทุนมันขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดวิกฤตใหม่ผมก็ไม่ปรับขึ้นก็คล้ายๆ logic ประมาณเดิมสมมุติว่าถ้า product เนี้ย
ค่ะ
วันหนึ่งต้นทุนมันแพงมากจริง แล้วเราอาจจะสู้ไม่ไหวเราอาจจะแบบไม่ได้แบบ discontinue ไปเลยแล้วเราก็อาจจะแบบพัฒนา product ใหม่ พัฒนา product ใหม่ที่เขาเรียกลูกค้ายอมรับราคาได้มากขึ้น มันมีผลต่อความรู้สึกเวลาปรับ
ใช่ไหม
ราคาขึ้นเนี่ย
ไอปรับลงดีใจวันดีคืนดียืดเปล่าว่าปรับราคาขึ้นนะครับโอ้โหช็อกเลยไม่เราจะไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ครับ ครับ
เราเปลี่ยนเป็นเหมือน product ใหม่ไปเลยอาจจะมีการพัฒนาใดๆเข้ามาให้มันคุณภาพเปลี่ยนไปหรือคอลเลคชันเปลี่ยนไป
เปลี่ยน product ใหม่ใช่ครับ ครับ ดีขึ้นใช่ครับไม่ได้ว่าทำตัวใหม่แล้วขายแพงขึ้นนะคือเราก็ต้องทำให้คุณภาพมันดีขึ้นแล้วขายแพงแล้วถ้าสินค้าแล้วไม่ตอบโจทย์เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วใช่ครับครับ
เราไปพูดถึงอนาคตกัน
ครับ
ทางนู้นเราไปดูอนาคตกัน
ได้ อย่างนี้ที่เราทำก็คือ
ค่ะ
ทำเป็นแบบกลุ่มสกรีนที่เป็นแบบเสื้อเด็ก
น่ารักจัง
คิด
ซึ่งมันจะเหมือนกับเสื้อตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมที่จ๋าบอกใช่ไหม
ใช่ครับใส่เป็นครอบครัว
ยืดเปล่าเองก็ไม่ได้จะบอกว่าอ่ะกลุ่มวัยรุ่นแล้วกลุ่ม family แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะขายแค่พ่อแม่เราก็จะคือมีโอกาสอะไรเข้ามาเราก็เข้าไปด้วย
ครับ เพราะ วัยรุ่นวันนั้น5 ปีที่แล้วมันเริ่มท้องแล้วเริ่มท้องแล้วก็เริ่
<laughs> เริ่ม
มคลอดลูกมาใช่
จะเห็นชุดเด็กมากขึ้น
ก็ไล่มาตั้งแต่แบบชุดเดฟก็คือพ่อแม่วัยรุ่นนั้นเริ่มท้องแล้ว เริ่มท้องแล้วก็มีลูก
อันนี้ customer centric มากๆเลยนะคะ
ครับ ในแผนปีนี้เราขยับมาทำท่อนล่างมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นกลุ่มสเวตเตอร์
490
อย่างตัวนี้เราทำฉลองครบรอบ5 ปีแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ทำเป็นแบบจำนวนจำกัดนะครับครับ
กำลังจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าจริงๆเรามีตั้งแต่หมวก
ครับ
ถุงเท้าด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ฝากขายของนิดนึง
ได้เลย
<laughs> ตัวนี้
อยากจะช่วยขายค่ะนี้ลองแล้วคือรุ่นที่พี่ตอนใส่อยู่
รุ่นใหม่ใช่รุ่นที่ใส่อยู่จริงๆตัวนี้เพิ่ง launch เมื่อประมาณต้นปีนะครับ
คือถ้าจับอะจะบอกว่าแอบลองมาแล้วคือจับอะนุ่มแต่พอใส่อะมันแบบ
ใช่ เบาเบาใช่ครับเพราะว่านี่เรา
มัน feel ดีมาก
dev มาเราต้องการให้ หนานุ่มแต่รู้สึกเบาสบายเพราะว่าจริงๆมันเราเมืองร้อนนะใช่ครับก็เลยแบบ
ค่ะ
develop สินค้าให้มันแบบเบาใส่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราคุยกับทีมงานตอนแรกอะทีมงานบอกว่า ให้ตั้งราคา590เฮ้ยมันไม่ใช่จุดยืน <laughs> เนี่ย
กลับมาอีกแล้วจุดยืนของพี่ตอน
สุดท้ายเรากลับ จุดยืนใช่แล้วก็บอกว่าเอาราคานี้แหละราคาที่ลูกค้าเข้าถึงง่ายแล้วก็เขาเรียกคุณภาพดีครับก็เลยตั้งราคาที่390แล้วตัวนี้ก็เป็น product ที่ขายดีมาก
อยากให้มาลอง ถ้าจ๋าถามว่าภาพอนาคตของยืดเปล่าจริงๆแล้วอะพี่ตอน
ครับ
plan ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
คือจริงๆผมมองว่าอยากจะทำยืดเปล่าเนี่ยให้เป็น global brand เลยคือจริงๆภาพในหัวเราเราอยากจะแบบเฮ้ยอยากจะผลักดันแบรนด์ไทยเนี่ยให้สามารถไปสู้กับแบรนด์ต่างประเทศได้แล้วก็เป้าเลยจริงๆไม่ได้หยุดแค่ประเทศแล้วเราอยากพัฒนาไอ้ยืดเปล่าเนี่ยลูกรักเราเนี่ยอยากจะให้มันเป็นไม่ใช่แค่ท่อนบนเดียวเป็นอะไรก็ได้ที่มันยืดได้แต่ไม่ย้วยแล้วก็เป็นแบบ
ค่ะ
total look ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ตอนนี้จริงๆมีแล้วมีกี่สาขาคะพี่ตอน
ตอนนี้มีทั้งหมด55สาขาครับ
เอา 55ไม่ใช่เกือบ50นะทุกคน55สาขา
ครับ
หลายที่ทั่วประเทศแม้ทั่วประเทศแล้วก็ลองไปได้นะคะลองไปแต่ว่าแค่ดูด้วยตาจะไม่เท่าไหร่พอไปลองใส่จริงๆมันจะแบบรู้สึกมากขึ้นเนาะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ตอนมากๆเลยนะคะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากแน่นอน
ทั่วประเทศใช่ครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
วันนี้เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังว่ากลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือต้องสร้างภาพจำ ทำยังไงให้ภาพจำของเรามันง่าย ชื่อแบรนด์รุ่นของเสื้อทำให้เขารู้สึกว่าจำแบรนด์นี้ได้นะคะ ถัดมาค่ะคือต้องเข้าใจลูกค้าเขาเป็นใคร ลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบไหน ที่สำคัญเลยการที่เรารู้จักลูกค้าแบบนี้มันไปถึงข้อที่3ค่ะ คือการที่เราจะต้องสื่อสารไปหาลูกค้าได้ตรงจุด พอเรารู้จักลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราจะใช้วิธีการสื่อสารแบบไหนเพื่อจะไปให้ตรงใจเขา และเรื่องสุดท้ายค่ะ จุดยืนของยืดเปล่า ไม่ว่าจะมี product ใหม่หรือว่ามีเสื้อผ้าที่พรีเมียมมากขึ้น พี่ตอนยังคงยึดถือในจุดยืนเดิมนะคะ คือว่าราคาเข้าถึงง่ายและคุณภาพดี ด้วยจุดยืนของพี่ตอนแล้วก็ยืดเปล่าเนี่ยจะว่าทำให้ลูกค้าเองเนี่ยเชื่อในคุณภาพแล้วก็ความเป็นยืดเปล่าในทุกวันนี้ค่ะ และใครนะคะที่อยากจะฟังการสร้างแบรนด์เพิ่มเติมของยืดเปล่า แล้วก็พูดคุยกับพี่ตอนเนี่ยสามารถไปคุยกันได้ที่งาน The Entrepreneur Forum 2024 by ลงทุนแมนค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า session ที่พี่ตอนจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นคู่กับพี่นามจากโทฟูซัง เป็นเรื่อง Zero to Well Known ค่ะ ขายของธรรมดายังไงให้ไม่ธรรมดา แต่ว่าเป็น session ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่สนใจตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วนะ สามารถไปดูข้อมูลได้ที่ Facebook Fanpage ลงทุนแมนค่ะ
The Entrepreneur Forum 2024 by ลงทุนแมน
เจาะกลุ่มลูกค้าให้ตรงเป้า ต้องรู้อะไรบ้าง
อยาก scale up ต่อยอดให้ธุรกิจเติบโต มีวิธีไหนบ้าง
งานสัมมนาและเวิร์กช็อปสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจให้ดี งานนี้จะทำให้คุณเข้าใจโลกของธุรกิจมากขึ้นจาก Entrepreneurs ผู้มากประสบการณ์ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้แบบไม่มีกั๊ก พบกันวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2567 เต็มวันที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ บัตรราคา 2,290 บาท เปิดขายบัตรวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงตรงที่ Facebook Page ลงทุนแมน
เดี๋ยวเจอกันครับวันที่ 30 มีนาคมนี้